โอ๊ย ปวดแขน โดนกิ้งกือกัด คือตอนนี้ค่ะทุกคน ฉันโดนกิ้งกือกัด แต่ว่าฉันอะทายามาเรียบร้อย โดนกิ้งกืออยู่นี่ เห็นไหม เต็มตัวเลย มันมีหลายขาค่ะทุกคน คือฉันดูแล้วไม่ใช่ตะขาบ 19 บอกฉันว่าคือกิ้งกือ แล้วฉันรู้ว่าคือของจริง กิ้งกือจริงๆ คือตอนนี้ฉันทายาไปแล้วรู้สึกแสบนิดนึง แต่ว่าก็ยังไหวอยู่ มันรู้สึกแสบอะ ตอนนี้หลังทายาเสร็จ สีแดงหายหมดแล้ว <laughs> คือตอนแรกๆอะโดนไอ้กิ้งกือกัดใช่ปะ แล้วมันตุ่มสีแดงเลยอะ แต่ว่าไอ้เซาอะผื่นขึ้นทั้งตัว แต่ฉันไม่เป็นไร ดูนะ ฉันไม่ผื่นขึ้นเลย ดูนะ ผื่นไม่ขึ้น แต่เซาอะผื่นขึ้นทั้งตัว เพราะว่าเซาอะแพ้กิ้งกือด้วย แล้วเซาก็โดนกิ้งกือกัด แล้วก็เซาแพ้แบบแพ้เลย จริงๆว่าไม่น่าจะใช่ตะขาบนะ ถ้าเป็นตะขาบมันจะเร็วค่ะทุกคน เป็นกิ้งกือแน่นอน เพราะว่ากิ้งกืออะน่าจะ โอ๊ย แสบ ยิ่งโดนลมก็ยิ่งแสบ จะไหวไหมทีนี้ ไป รู้สึกแสบเลย โดนกิ้งกือกัดตอนเมื่อตี 4 เนี่ย ฉันไม่ได้แพ้กิ้งกือ ฉันเลยไม่ได้มีผื่นขึ้น ฉันมีแค่สองอาการ มีสองอาการก็หนึ่งก็เป็นไม่สบายตรงนี้ สองก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนตรงนี้ แต่ว่าเป็นนิดเดียว แต่ว่าไอ้เซาอะปวดหนักมาก จนเซาต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะทุกคน แล้วเซาไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ เซาอยู่นี่ ตอนนี้ฉันอ่านมาค่ะทุกคน แต่ว่าฉันอะเห็นเซาอยู่ตรงนี้ แต่ตรงที่นอนแต่ฉันก็ไม่ให้ดูค่ะทุกคน ไม่ให้ดู ไม่ให้มองหน้า คือเซาหน้าตาเป็นหน้าดำๆเหมือนฉันนั่นแหละ แต่ว่าฉันอะขาวกว่าเซา แต่เซาดำกว่า คือตัวเซาอะผื่นขึ้นทั้งตัวค่ะทุกคน แบบทั้งตัวเลย แม้แต่ตรงท้องก็ยังผื่นขึ้น <coughs> ไม่ใช่ว่าเซามีผื่นขึ้นนะ เซามีผื่นลมพิษด้วย โอ้โห ไอ้เซาเป็นอาการรุนแรงนะเนี่ย เซาแพ้กิ้งกือด้วย แต่ฉันไม่ได้แพ้ ฉันเลยไม่ได้นี่ โอ๊ย มันแสบอะ เป็นอะไรมากปะ ดูดิ แสบอะ ทายาไปแล้วรู้สึกมันแบบมันแสบอะ น่าจะไม่ใช่ตะขาบ มันเป็นตะขาบเนี่ย มันทำให้มันปวดแสบปวดร้อนจริงๆนะ แต่อันนี้เป็นกิ้งกือหรือเปล่า ว่ากิ้งกือมันน่าจะไม่ได้กัดนะ ว่ากิ้งกือมันมีพิษแต่มันไม่กัด ฉันพิมพ์ใน Google แล้ว Google บอกว่า พิษของกิ้งกืออะ มันมีพิษแต่มันไม่กัดค่ะทุกคน มันให้แค่นี้มา โอเค บ๊ายบาย